เป็นวันศุกร์ประเสริฐนะครับ วันที่พระเยซูคริสต์ถูกตรึงบนกางเขน ซึ่ง ปรากฏอยู่ในพระธรรม มัทธิวบทที่ยี่สิบเจ็ดข้อที่หนึ่งถึงหกสิบแปดมาระโกบทที่สิบห้าข้อที่หนึ่งถึงสี่สิบเจ็ด ลูกาบทที่ยี่สิบสอง ข้อหกถึง บทที่ยี่สิบสามข้อห้าสิบหกแล้วก็พระธรรมยอห์นด้วยนะครับบทที่สิบแปดข้อยี่สิบหกจนถึงบทที่สิบเก้าข้อสามสิบเจ็ดนะครับ นะ การถูกตรึงที่ไม่ยุติธรรม เพื่อความชอบธรรมสำหรับคุณแล้วก็สำหรับผมพี่น้องครับ การถูกตรึงที่ไม่ยุติธรรมจะนำมาซึ่งความชอบธรรมได้อย่างไรเรามาดูด้วยกันนะครับ หลังจากที่พระเยซูคริสต์ทรงถูกทรยศ พระองค์ทรงถูกจับกุม การถูกทอดทิ้งเกิดขึ้นนะครับ พระเยซูคริสต์ ได้ ถูกไต่สวน อย่างไม่ยุติธรรม พระเยซูคริสต์ถูกปฏิเสธ พระองค์ทรงถูกปรับโทษ พระองค์ทรงถูกเฆี่ยนตี พระองค์ทรงถูกเยาะเย้ย พระเยซูถูกบังคับให้แบกไม้กางเขนไปที่ภูเขากะโหลกศีรษะที่ซึ่งพระองค์ทรง ถูกตรึงพร้อมกับนักโทษประหารอีกสองคนนะครับ เราจะ มา อ่านพระธรรมของพระเจ้าในมัทธิวบทที่ยี่สิบเจ็ดข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่สิบสี่นะครับ พี่น้องเมื่อเราอ่านพระธรรมของพระเจ้าเราจะสังเกตดูว่ามี เรื่องของความบาปเรื่องของพระสัญญาหรือทัศนคติ มีคำสั่งหรือก็แบบอย่าง อย่างถึงอย่างใดในพระคัมภีร์ที่เราอ่านหรือเปล่านะครับแล้วก็ให้เราจดบันทึกแล้วก็เขียนลงไปว่าจะเชื่อฟัง พระคำของพระเจ้าอย่างไรนะครับ ข้อที่หนึ่งและข้อที่สองนะครับ พระเยซูทรงถูกนำมาหาปิลาตนะครับพอรุ่งเช้าพวก หัวหน้าปุโรหิตและก็พวกผู้ใหญ่ทั้งหมดของประชาชนก็ปรึกษากันเรื่องพระเยซูเพื่อจะฆ่าพระองค์พวกเขาจึงมัดพระองค์พาไปมอบไว้กับปีลาตเจ้าเมืองพี่น้องครับพระเยซูคริสต์ทรงอยู่กับสาวกของพระองค์แล้วก็ไปอธิษฐานที่สวน เกเสมนี ตลอดทั้งคืนที่พระองค์ไม่ได้ทรง นอนแล้วก็อธิษฐานด้วยความทุกข์ แล้วก็พอรุ่งเช้าเช้ามืดนะครับของวันศุกร์ พระเยซูคริสต์ถูกจับกลุ่มแล้วก็ถูกพาไปไต่สวนต่อหน้าปีลาตนะครับ มหาปุโรหิต ในเวลานั้นนะครับ ข้อที่สามนะครับ บันทึกว่ายูดาสผู้ซึ่งทรยศพระเยซู ได้ฆ่าตัวตายนะครับข้อที่สามเมื่อยูดาสคนที่ทรยศพระองค์เห็นว่าพระองค์ทรงถูกลงโทษก็เสียใจจึงนำเงินสามสิบเหรียญนั้นมาคืนให้กับพวกหัวหน้าปุโรหิตและพวกผู้ใหญ่กล่าวว่าข้าพเจ้าทำบาปที่ทรยศคนบริสุทธิ์ถึงตายพวกเขาจึง กล่าวว่ามันเกี่ยวอะไรกับเรามันเป็นเรื่องของเจ้าเองยูดาสจึงทิ้งเงินนั้นไว้ในพระวิหารและจากไปแล้วออกไปผูกคอตายพวกหัวหน้าปุโรหิตจึงเก็บเงินนั้นมาแล้วกล่าวว่าถ้าเก็บเงินนี้ไว้ในคลังพระวิหารก็ผิดพระบัญญัติเพราะเป็นเงินที่เปื้อนเลือดเขาทั้งหลายจึงปรึกษากันและตกลงว่า ให้เอา เงินนั้นไปซื้อทุ่งช่างหม้อสำหรับฝังศพคนต่างบ้านต่างเมืองเพราะฉะนั้นเขาจึงเรียกทุ่งนั้นว่าทุ่งโลหิตมาจนถึงทุกวันนี้ครั้งนั้นก็สำเร็จตามพระวจนะที่กล่าวโดยเยเรมีผู้เผยพระวจนะที่ว่าพวกเขารับเงินสามสิบเหรียญซึ่งเป็นราคาของผู้นั้นที่เผ่าพันธุ์อิสราเอลตีราคาไว้แล้วไปซื้อทุ่งช่างหม้อตามที่องค์พระผู้เป็นเจ้ามีพระบัญชาข้าพเจ้าพี่น้องครับ ยูดาสอิสคาริโอตเป็นผู้ดูแลนะเป็นเฮเรดิกเป็นผู้ดูแลเงินที่ใช้ใน งานต่างๆที่สาวกพระเยซูคริสต์ได้รวบรวมแล้วก็พี่น้องที่ถวายเป็นเงินที่ใช้ในงาน ที่ทำร่วมกัน ใน การทรยศพระเยซูคริสต์ยูดาสก็เห็นแก่เงินนะแล้วก็ การทรยศพระเยซูทำให้ยูดาสเสียใจ ขอพระเจ้านำเราพี่น้องครับ เรา ได้เห็นบทเรียนในชีวิตของ ยูดาสว่าเมื่อมีการทรยศเกิดขึ้นมีการเสียใจแล้วก็สิ่งที่ทำลงไปนั้นจะทำลายชีวิตทั้งหมดเลยนะทั้งการงานการเงินทั้ง ครอบครัวทั้ง ทั้งทุกอย่างในชีวิตแล้วก็สุดท้ายก็ทำลายชีวิต ของเขาเองนะขอพระเจ้าเมตตานะครับที่เราจะไม่เห็นแก่เงินเราจะไม่เห็นแก่ตำแหน่งชื่อเสียง ในการรับใช้พระเจ้าหรือการติดตามพระเยซูคริสต์การเป็นสาวกของพระองค์ เอเมนไหมครับ นะ ข้อที่สิบเอ็ดเป็นต้นไปนะครับ ปีลาตได้ไต่สวนพระเยซูเมื่อพระเยซูทรงยืนอยู่ต่อหน้าเจ้าเมืองเจ้าเมืองจึงถามว่าเจ้าเป็นกษัตริย์ของพวกยิวหรือพระเยซูตรัสตอบว่าท่านพูดถูกแล้ว แต่เมื่อหัวหน้าปุโรหิตและพวกผู้ใหญ่ฟ้องกล่าวโทษพระองค์พระองค์ก็ไม่ได้ตรัสตอบประการใด ปีลาต จึง กล่าวกับพระองค์ว่า เจ้าไม่ได้ยินสิ่งไม่ได้ยิน สิ่งที่ ไม่ได้ยินสิ่งทั้งปวงที่พวกเขาเป็นพยานกล่าวหาเจ้าหรือ แต่พระองค์ไม่ได้ตรัสตอบ สักคำเดียวเจ้าเมืองจึงประหลาดใจยิ่งนักนะ ปีลาตเจ้าเมือง ไต่สวนพระเยซู ในเรื่องต่างๆแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่มีคน ฟ้องว่าพระเยซูคริสต์จะขึ้นมาเป็นกษัตริย์นะ พระองค์ทรง ตอบปีลาตว่าเป็นความจริง พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์เหนือชีวิตของเราพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ทั้งหลายเอเมนไหมครับเป็นผู้ครอบครองเป็นผู้ เอ่อ เป็นเจ้าของชีวิตของเราเป็น ผู้ครอบครองบัลลังก์ชีวิตของเราและพระองค์ทรงเป็นเจ้านายเป็นเจ้าของชีวิตของเรา ข้อที่สิบห้านะครับ การทรงถูกพิพากษาให้ประหารชีวิต ในช่วงเทศกาลเป็น ธรรมเนียมที่เจ้าเมืองจะปล่อยนักโทษคนหนึ่งตามที่ฝูงชนต้องการเวลานั้นมีนักโทษอุกฉกรรจ์ อยู่รายหนึ่งชื่อบารับบาส เมื่อทุกคนมาประชุมพร้อมกันแล้วปีลาตก็ถามเขาทั้งหลายว่า พวก เจ้าต้องการให้เราปล่อยคนไหนบารับบาสหรือเยซูที่เรียกว่าพระคริสต์ เพราะว่า ขออภัยเพราะท่านรู้แล้วว่าพวกเขามอบตัวพระองค์ไว้เพราะความอิจฉา ในขณะที่ปีลาตนั่งว่าราชการอยู่นั้นภรรยาของท่านใช้คนมาเรียนว่าอย่าพัวพันกับเรื่องของคนชอบธรรมนั้นเลยเพราะว่าวันนี้ดิฉันไม่สบายใจมากเนื่องด้วยความฝันที่เกี่ยวกับคนนั้น แต่พวกหัวหน้าปุโรหิตและพวกผู้ใหญ่ก็ยุยงฝูงชนให้ ขอปล่อยบารับบาสและประหารพระเยซูเสีย เจ้าเมืองจึงถามพวกเขาว่าในสองคนนี้พวกเจ้า จะให้เราปล่อยคนไหนพวกเขาตอบว่าบารับบาส ปีลาตจึงถามว่า ถ้าอย่างนั้นเราจะทำอย่างไรกับเยซูที่เรียกว่าพระคริสต์พวกเขาพากันร้องว่าให้ตรึงที่กางเขนเจ้าเมืองถามว่าตรึงทำไมเขาทำผิดอะไรแต่พวกเขายิ่งร้องว่าให้ตรึงที่กางเขนเมื่อปีลาตเห็นว่าไม่ได้การมีแต่จะเกิดความวุ่นวายท่านจึงเอาน้ำมาล้างมือต่อหน้าฝูงชนแล้วกล่าวว่าเราไม่มีความผิดเรื่องความตายของคนนี้พวกเจ้าต้องรับผิดชอบเอาเองเถิด ฝูงชนทั้งหมดก็ร้องว่า ให้ความผิดเรื่องความตายของเขาตกอยู่กับเราและลูกๆของเราเถิด ท่าน จึงปล่อยบารับบาสให้พวกเขา และ เมื่อโบยตีพระเยซูแล้วก็มอบตัวให้ตรึงไว้ที่กางเขน พี่น้องครับ มีการ พิพากษาพระเยซู ถึง ประหารชีวิต นะแล้วก็ปีลาตต้องการที่จะช่วยให้พระเยซูไม่ต้องถูก ประหาร โดยให้ ปล่อย มีประเพณีมีธรรมเนียมปฏิบัติก็คือ ในเทศกาลปัสกา ทางการโรมัน จะให้คนยิวเนี่ยปล่อยนักโทษนะระหว่างบาราบัสกับพระเยซู เขาเลือกที่จะปล่อยให้บาราบัสเป็นอิสระนะซึ่งเป็นนักโทษที่ก่อกบฏต่อฐาน รัฐบาลโรมัน นะถูกจับกุม แล้วก็ พวกเขาประหารพระเยซูนะให้ตรึงที่กางเขนพี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่ ทำให้เราได้เรียนรู้ได้บทเรียนว่าระหว่างชีวิตของเรากับพระเยซูคริสต์แท้ที่จริงแล้วเราเองก็ไม่ต่างจากบาราบัสที่จะต้องถูกตรึงที่กางเขนจะต้องถูกประหารชีวิตจะต้องถูกพิพากษาถึงบึงไฟนรกแต่เราขอบพระคุณพระเจ้าพระองค์ทรงมาเพื่อรับโทษแทนบาปพระองค์ทรงเป็นผู้ชอบธรรมพระองค์เป็นผู้บริสุทธิ์พระองค์เป็นผู้ที่ไม่มีความผิดใดๆเลย นะแต่พระองค์มาเพื่อที่จะรับโทษบาปแทนเรา พระองค์ทรงถูกตรึงแทนที่บาราบัสถูกตรึง พี่น้องครับแทนที่เราจะ ถูกทุกข์ทรมานแต่พระเยซูทำเพื่อเรา ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าให้เรารับใช้แล้วก็ ทำตามคำสั่งของพระองค์ทำตามพระมหาบัญชาของพระองค์นี่คือสิ่งที่ เรา จะตอบสนองด้วยการสำนึก ในพระคุณความรักของพระองค์ ข้อที่ยี่สิบเจ็ดนะครับพวกทหารล้อเลียนพระเยซู พวกทหารของเจ้าเมืองจึงพาพระเยซูไปไว้ในกองบัญชาการปิโตเรียมและรวม และรวมทหาร ทั้งกองไว้เฉพาะพระพักตร์พระองค์แล้วเปลื้องพระ เปลื้องฉลอง พระองค์ออกเอาเสื้อคลุมสีแดงเข้มมาสวมให้พระองค์เอาหนามสานเป็นมงกุฎสวมบนศีพระเศียรของพระองค์แล้วเอาไม้อ้อมา ให้พระองค์ทรงถือไว้ในพระหัตถ์ขวาและคุกเข่าลงเฉพาะพระพักตร์พระองค์เยาะเย้ยว่าข้าแต่กษัตริย์ของพวกยิวขอทรงพระเจริญแล้วก็ถมน้ำลายรด แล้วและเอาไม้อ้อตีนั้นตีพระเศียรพระองค์เมื่อเยาะเย้ยพระองค์แล้วพวกเขาก็ถอดเสื้อคลุมตัวนั้นออกและเอาฉลองพระองค์ ฉลองของพระองค์ ฉลองพระองค์ของพระองค์มาสวมให้และนำพระองค์ออกไปเพื่อตรึงที่กางเขนเมื่อออกไปแล้ว ก็พบชาวไซรินคนหนึ่ง ชื่อซีโมน จึงเกณฑ์ให้เขาแบกกางเขนของพระองค์ไป พี่น้องครับ พระเยซูคริสต์ถูกเยาะเย้ยถูกโบยตีถูกล้อเลียน เมื่อเราติดตามพระเยซูคริสต์เรามาเชื่อในพระองค์เราก็จะเจอกับการ ดูถูกดูหมิ่นข่มเหงเยาะเย้ย นะครับพี่น้องครับพระองค์ทรงเจอมากกว่าเรา เราอาจจะเจอกับคนรอบข้างกับคนอื่นคนที่ยังไม่ได้รู้จักกับพระเจ้านะข่มเหงแล้วก็เยาะเย้ยชีวิตของเรา ขอพระเจ้าเสริมกำลังแล้วก็ขอให้การที่พระเยซูคริสต์ทรงเผชิญกับสถานการณ์ทุกข์ยากลำบากเพื่อเรานั้นที่จะเป็นเหตุทำให้เราอดทนแล้วก็ยืนหยัดอยู่ในความเชื่อที่จะไม่ทิ้งความเชื่อเอเมนนะครับ ข้อที่สามสิบสามนะครับ พระเยซูถูกตรึงที่กางเขน เมื่อมาถึงที่หนึ่งซึ่งเรียกว่าโกลโกธาแปลว่าที่กะโหลกศีรษะเขาทั้งหลายเอาเหล้าองุ่นผสมกับของขมมาถวายพระองค์เมื่อพระองค์ทรงชิมแล้วก็ไม่เสวยเมื่อตรึงพระองค์ที่กางเขนแล้วพวกเขาก็เอาฉลอง พระองค์ มาจับฉลากแบ่งกันแล้วก็นั่งเฝ้าพระองค์ดูที่อยู่ที่นั่นและพวกเขาเอาข้อความที่เป็นข้อหาลงโทษพระองค์ไปติดไว้เหนือพระเศียรซึ่งอ่านว่าคนนี้คือเยซูกษัตริย์ของชนชาติยิวเวลานั้น เขาเอาโจรสองคน ตรึงไว้พร้อมกับพระองค์ข้างขวาคนหนึ่งข้างซ้ายคนหนึ่ง คนทั้งหลายที่เดินผ่านไปมาพูดหมิ่นประมาทพระองค์สั่นศีรษะเยาะเย้ย ว่าเจ้าเป็นคนที่จะทำลายพระวิหารแล้วสร้างขึ้นภายในสามวันนี้นาจงช่วยตัวเองให้รอดถ้าเจ้าเป็นพระบุตรของพระเจ้าจงลงมาจากกางเขนเถิดพวกหัวหน้าปุโรหิตกับพวกธรรมาจารย์และพวกผู้ใหญ่ก็เยาะเย้ยพระองค์เหมือนกันว่าเขาช่วยคนอื่นให้รอดได้แต่ช่วยตัวเองไม่ได้เขาเป็นกษัตริย์ของชนชาติอิสราเอลให้เขาลงมาจากกางเขนเดี๋ยวนี้เถิดเราจะได้เชื่อบ้าง เขาวางใจพระเจ้าถ้าพระองค์พอพระทัยตัวเขาก็ขอให้ ทรงช่วยเขาเดี๋ยวนี้เถิดเพราะเขากล่าวว่า เขาเป็นพระบุตรของพระเจ้า แม้แต่โจรสองคนที่ถูกตรึงพร้อมกับพระองค์ก็ด่าว่าพระองค์ด้วย นะครับ มีการดูถูกดูหมิ่นเยาะเย้ยพระเยซูต่างๆนานาเยอะแยะมากมายนะครับเมื่อเราติดตามพระเยซูคริสต์เราก็จะถูกล้อเลียนแล้วก็ ถูก พูดในทางที่ เสียหายเยอะนะครับก็ขอพระเจ้านำเรานะพระองค์ทรงทำเพื่อเราพระองค์ทรงถูกตรึงอย่างไม่ยุติธรรม เพื่อเราจะได้รับความชอบธรรมนะครับ เราจะมาดูนะว่าพระเยซูถูกไต่สวน อย่างผิดกฎหมายไม่ถูกต้องอย่างไรนะครับ ประการที่หนึ่งก็คือก่อนจะเริ่มไต่สวนพวกเขาก็ตัดสินแล้วว่าพระเยซูต้องตาย นะครับพี่น้องครับก่อนที่จะ เข้าขบวนการไต่สวนเขาตัดสินก่อนหน้านั้นแล้วพี่น้องขอพระเจ้าเมตตานั้นที่เราจะไม่เป็นเหมือนผู้นำ ศาสนาของคนยิวนะที่เราจะไม่ ตัดสินก่อนที่จะมาก่อนที่จะหาข้อสรุปนะครับพวกเขาไม่ได้ใช้หลักฐานว่า นะคนบริสุทธิ์นะคนถ้ายังไม่ พิสูจน์ว่ามีความผิดเขายังเป็นคนบริสุทธิ์แต่พวกเขาตัดสินว่าพระเยซูต้องตาย นะก่อนที่เขาจะไต่สวนด้วยซ้ำไปสองนึงพวกเขาหาพยานเท็จมากล่าวโทษพระเยซู ปกติแล้วผู้นำศาสนาจะ คัดกรองคนที่มาเป็นพยานด้วยระบบที่ละเอียดถี่ถ้วนเพื่อให้เกิดความยุติธรรมที่สุดนะแต่พวกเขาไม่ ไม่มีในกระบวนการแบบนี้แต่เขาพยายามที่จะหาพยานเท็จเนี่ยมาปรักปรำแล้วก็ ตัดสินพระเยซูสามพวกเขาไม่ได้หาใครมาแก้ต่างและไม่ยอมให้ ให้ใครแก้ต่างให้กับพระเยซูพระเยซูไม่มี พยานหรือมีคนมาแก้ต่างเลยนะครับสี่ก็คือการไต่สวนทำกันในเวลากลางคืน แทนที่จะทำในเวลากลางวันนะ ห้ามหาปุโรหิต ให้พระเยซูสาบานว่าจะพูดความจริงแต่กลับนำสิ่งที่ พระเยซูให้การมากล่าวโทษพระองค์เอง หกนั่นก็คือคดีที่มีข้อหารุนแรงเช่นนี้จะต้องไต่สวนในที่ประชุมสามัญของสภาเซนเฮดรินไม่ใช่ที่บ้านของมหาปุโรหิตพี่น้องนี่คือสิ่งที่เราเห็นว่าพระเยซูคริสต์ถูกไต่สวนถูกพิพากษาถูกตรึงที่กางเขนอย่างไม่ยุติธรรม ทั้งหลายทั้งปวงนี้เพื่อเราจะได้รับความชอบธรรมเมื่อเรามาถึงความชอบธรรม ของพระเยซูคริสต์โดยความเชื่อแล้วเราจะไม่ทำในสิ่งที่ ผู้นำศาสนาหรือมหาปุโรหิตฟาริสีทั้งหลายที่เขากระทำในพระคัมภีร์ที่เราได้อ่านในเช้าวันนี้เอเมนไหมครับ นะเราจะมาดูด้วยกันนะครับข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะพี่น้องครับ คุณเคยพบกับความไม่ยุติธรรม บ้างหรือไม่อย่างไร เราเคยเจอบ้างหรือเปล่านะครับพี่น้องครับส่วนตัวผมผมก็เจอ เยอะเจอมากนะครับแต่ว่า สิ่งที่เราเจอความไม่ยุติธรรมเหล่านั้น ไม่สามารถที่จะเทียบกับ สิ่งที่พระเยซูคริสต์นะเจอที่ไม้กางเขน ไม่สามารถที่จะเปรียบเทียบได้เลยดังนั้นเมื่อเราเจอกับความไม่ยุติธรรมก็ไม่ต้องไป เเสียใจหรือคือรู้สึกไม่ดีต่อสถานการณ์เหล่านั้นนะครับ ข้อที่สองก็คือจะเผชิญกับความไม่ยุติธรรมเพื่อนำความชอบธรรมไปถึงคนอื่นอย่างไร นะครับ ในขณะที่เราดำเนินอยู่ใน ความเชื่อติดตามพระเยซูคริสต์เรามีการโจมตีเรามีการข่มเหงเรามีการต่อต้านเราเจอกับความไม่ยุติธรรมในชีวิตของเราแน่นอนนะครับแต่ เมื่อเราประกาศข่าวประเสริฐความจริงของพระองค์ความรักของพระองค์เราทำดีเพื่อชุมชนเพื่อสังคมเพื่อคนรอบข้างเรายังเจอกับความไม่ยุติธรรม นะก็ไม่เป็นไรพระเจ้าจะเสริมกำลังเรี่ยวแรงและพระองค์จะนำเรา พระองค์จะให้เราผ่านทุกสถานการณ์ได้เพื่อที่จะนำข่าวประเสริฐความชอบธรรมที่มาจากพระเจ้าไปถึงคนรอบข้างไปถึงคนในชุมชนในพื้นที่คนอีกมากมายที่อยู่ในการครอบงำของพัฒนาการไม่ว่าจะเป็นอบายมุขยาเสพติดการพนัน อยู่ในความทุกข์อยู่ในความ ซึมเศร้าโศกเศร้าเสียใจ ถูกพันธนาการด้วยความกลัวด้วยกิจการของความมืดของซาตานวิญญาณชั่วของความบาปพวกเขาต้องการความชอบธรรมต้องการการปลดปล่อยต้องการอิสรภาพ เราจะร่วมในการเผชิญกับความไม่ยุติธรรมเพื่อที่จะนำความชอบธรรมไปถึงคนเหล่านั้นเอเมนนะครับไม่ใช่ด้วยกำลังเรี่ยวแรงของความเป็นมนุษย์แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์โดยพระองค์ พระองค์จะนำเราโดยฤทธิ์เดชของพระองค์พระองค์จะนำเราข่าวประเสริฐคือฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าคือฤทธิ์เดชของพระเจ้าดังนั้นออกไปแล้วก็ประกาศ จะแบ่งปันหนุนใจคนรอบข้างในเรื่องนี้ได้อย่างไรพี่น้องครับ เมื่อเราเผชิญกับสถานการณ์หรือความไม่ยุติธรรมในสังคมในชีวิตของเรานะ โดยกำลังเรี่ยวแรงที่มาจากพระเจ้า คำพยานชีวิตของเรา จะ ทำให้คนรอบข้างคนอื่นๆที่เห็นเนี่ยนะได้รับการหนุนใจ แล้วสิ่งเหล่านี้เมื่อเราแบ่งปันแล้วก็ท้าทายแล้วก็หนุนใจให้พี่น้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่ยุติธรรมอย่างถูกต้อง เพราะเขาจะได้ประสบการณ์แล้วก็จะได้มาร่วมใน ความเชื่อแล้วก็ในการรับใช้พระเจ้าเอเมนนะครับ พี่น้องครับเราอธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันวันนี้อะไรคือข้อคิด จากพระคำของพระเจ้าและอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตามให้พี่น้องเขียนบันทึกใคร่ครวญแล้วก็เอาไปทำจริงๆนะครับ แต่พระบิดาเจ้าข้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับเช้าวันนี้ที่พระองค์ทรง ให้พระคำของพระองค์กับพวกเรา เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระองค์ที่มาถูกตรึงที่กางเขนเพื่อชำระล้างความผิดความบาปของพวกเราและแต่พระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรงให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำเมื่อเราเผชิญกับความไม่ยุติธรรมต่างๆในชีวิตของเราขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำเราให้ผ่านไปได้พระองค์เจ้าข้าขอให้เราได้เป็นคนหนึ่งที่ ประกาศแล้วก็เป็นพยานเรื่องราวของพระองค์อย่างสัตย์ซื่อ แล้วก็ได้เห็น คน มากมายได้มาถึงความชอบธรรมได้มาถึงความรอดพระองค์เจ้าข้าอธิษฐานต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับเราทุกๆคนนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ พี่น้องเราจะ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป